ประเทศไทยเกิดขึ้นแล้วหนึ่งวันในสามเหตุการณ์ได้แก่หนึ่งกรมที่ดินยุติเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดง สองศาลรัฐธรรมนูญตีตกประธานและเลขากกตจัดให้มีการเลือกสวไม่สุจริต และสามตีตกกล่าวหานายอนุทินใช้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยึดถนนเป็นรันเวย์ ติดกับสนามกอล์ฟแลนโชชานวีเขาใหญ่ ส่วนคดีฮั้วเลือกสวพยานที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน ยี่สิบสี่ รายก็พร้อมใจกันไม่มาให้การแม้แต่สักรายเดียว นี่ขนาดตอนนี้มีแค่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อนายอนุทินชาญวีรกูลแค่คนเดียวเท่านั้นยังเปล่งแสงรัศมีอำนาจ และบารมีได้มากขนาดนี้นี่ถ้ารวมรัฐมนตรีสายบุรีรัมย์เข้าไปด้วยทั้งนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณคิดว่าจะยิ่งใหญ่คับฟ้าขนาดไหนคงได้แต่หวังว่าความยิ่งใหญ่คับฟ้านั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคุณคิดว่าจะเป็นไปได้ไหม และการที่พรรคประชาชนโหวตให้พรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะเล็งเห็นผลสิ่งเหล่านี้หรือไม่ และพรรคประชาชนยอมทำไปเพื่ออะไรหรือจะเป็นแค่เพียงเด็กน้อยที่กินแต่นมจะเท่าทันผู้ใหญ่ที่กินแต่ไวน์ อย่างที่นายชูวิทย์พูดใช่หรือไม่แล้วคุณคิดว่าอนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไรและสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเพราะใคร หรือจะโทษใครดี